สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ จะเป็นคลิปการการ deck profile นะคะ สายบราฟซาก้าหรือภาวะสักการะนั่นเองนะคะ ก็ได้รับของเสริมในชุด D CP ศูนย์ เจ็ด ด้วยนะคะ ถึง สอง ใบเลยเป็นการ์ดระดับ Triple Rare และ Double Rare แต่การ์ดที่เราจะใส่ลงมาใน deck เนี่ย ให้ทุกคนรอดูกันดีกว่าว่าใส่อะไรกี่ใบยังไงอย่างนี้นะคะอ่ะ แล้วก็ไม่บอกหรอกว่าใส่ใบไหนไม่ใส่ใบไหนหรืออะไรมาดูเองนะคะ เริ่มที่ลายกันเลยและลายก็จะเป็นตัวของมังกรเปลวเพลิงผนึกอาหิงสานะคะหนึ่งใบ เกรดหนึ่งค่ะ มังกรเปลวเพลิงผนึกนโมการ เกรดสองค่ะ มังกรเปลวเพลิงผนึกฮาริพาธาและเกรดสามค่ะ มิโกะแห่งเปลวเพลิงผนึกภาวะสักการะนะคะหลายลายรู้ skill กันดีอยู่แล้วนะคะ ขออนุญาตไม่พูดถึง skill แล้วกันเนอะแล้วข้ามไปที่ตัว deck กันเลย ตัว deck นะคะ เริ่มจากที่เกรดสามก่อนละกันใส่ persona ให้ครบสี่ใบค่ะบราฟซากานะคะใบนี้ยังใส่อยู่ค่ะ ใส่สองใบก็จะเป็นตัวของมังกรเปลวเพลิงผนึกอาดูดนะคะสองใบ โล่หนึ่งใบค่ะ โล่แห่งเปลวเพลิงผนึกสวยัมภูนะคะ นะก็ถ้ามีโล่ก็ต้องมีดาบ สองใบนะคะ เป็นตัวของดาบแห่งเปลวเพลิงผนึกปริตวิถี และอีกสี่ใบค่ะ เป็นตัวของหอกแห่งเปลวเพลิงผนึกอาทิตยานะคะ นี่จะเป็นการ์ดเก่าหมดเลยนะคะ ก็ขออนุญาตไม่อธิบาย skill นะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่เกรดสองกันเลยนะจ๊ะ อุ๊ย ลืม ลืมเลย อาวุธมีน้อยไปแล้วอ่ะ ตัวใหม่มา มันสับอาวุธได้นี่นา มันสามารถใส่เพิ่มได้ ออกอาวุธลัด my turn อาวุธมาให้หน่อยสิคะ ได้หรือเปล่า เคเค ดูดูได้ไม่ได้เดี๋ยวรอดูกันเอานะคะ ว่าจะได้ไหมอ่ะ มาที่เกรดสองนะ อนาคตไม่แน่ไม่นอน เกรดสองนะคะ มังกรเปลวเพลิงผนึกอุกษริยาใบนี้เป็น my turn นะคะ หาซื้อได้ใน my turn ใบนี้เก่ง เราถัดมาบล็อกหกค่ะเผื่อคนไม่คุ้นหน้าคุ้นตา ใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าใน ซี พี ศูนย์ หก ก็มาดูคลิปนี้นะคะ มังกรเปลวเพลิงผนึกสับนะคะ continue rear guard ใน turn คุณ ถ้าคุณมีอาวุธอยู่ช่อง van สองใบหรือมากกว่า unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน อีกหนึ่งความสามารถ auto drop zone เมื่อ unit ของคุณลงสนามช่อง rear guard จาก drop zone ถ้า vanguard คุณมีคำว่าเปลวเพลิงผนึกภาวะสักการะนะคะ ก็ไอเกรดสามนั่นแหละ counter blast หนึ่ง call การ์ดไปยังช่อง rear guard นะคะ เกรดสองมีเท่านี้เลย เก็บ <laughs> ไปที่เกรดหนึ่งกันดีกว่า อ่ามาของใหม่กันเลยแล้วกันนี่เลย มังกรเปลวเพลิงผนึกสมาธินะคะ มีสติและปัญญาด้วยนะคะ ใบนี้จะก่อให้เกิดสติและปัญญาตามมาทีหลังนะคะ ใบนี้บอกว่า continue rear guard ใน turn คุณถ้า vanguard ของคุณมีอาวุธสองใบ unit ที่บวก ห้าพัน เหมือนกับตัวสับเลยนะคะ อีกหนึ่งความสามารถ active rear guard ถ้า vanguard ของคุณมีอาวุธอยู่ retire unit นี้เลือกอาวุธนะคะจากบนมือหรือ drop zone หนึ่งใบ ติดตั้งการ์ดใบนั้นนะคะ ที่ vanguard ของคุณหนึ่งใบ ถ้าคุณติดตั้ง vanguard ของคุณจะสวมใส่อาวุธไม่ได้อีกเลยนะจ๊ะ อ่า นี่จะเป็นทั้งหมดสามใบ แล้วไปที่เกรดหนึ่งกันค่ะ Elementaria Sanctitude นะคะหนึ่งใบของเทนะคะนี่พี่ยาเปิดจากบล็อกไม่ได้ซื้อต่อจากใครทั้งสิ้น Perfect Guard อีกสี่ใบอ่ะอีกสามใบรวมกันเป็นสี่นะสำหรับเกรดหนึ่งตามนี้เลยอ่ะนี่จะเป็นเกรดหนึ่งทั้งหมดของพี่ยาอ้าวมันยังเหลืออีกนะคะ ก็คือตัวของตริกมูนั่นเองเกรดศูนย์ใส่สี่ใบนะจ๊ะตามนี้ แล้วเราก็ไปที่ trigger กัน trigger พี่ย่าก็จะมี critical trigger นะคะสี่ใบ critical trigger นะคะอีกสี่ใบตามนี้อ่ะเด้งที่ข้างบนก่อนเผื่อไม้พอ แล้วก็ต้องมีของ over trigger ค่ะหนึ่งใบเป็น over สีแดงนะจ๊ะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรโดนแบนกับ over แดงนะคะ ก็เล่นไป <laughs> แล้วก็ draw trigger นะคะพี่ยาใส่สอง front trigger พี่ยาใส่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามไปที่ heal trigger ค่ะ พี่ยาก็ใส่รวมกันสี่นั่นแหละ แต่ใส่กัน wave ไว้หนึ่งใบ ใครชอบแบบไหนแก้ตาม patch meta ยุคปัจจุบันได้เลยนะจ๊ะสำหรับ heal อย่างเงี้ยเนาะบางคนบอกว่าเราควรใส่ heal กัน wave กันคีอย่างละกี่ใบดี ต้องตอบเลยเลยว่า ไม่มีคำว่าควรใส่หรือสมควรใส่กี่ใบนะคะ ความว่าสมควรหรือไม่สมควรเนี่ยขอให้ทุกคนยึดไว้ที่อ่า meta patch นั้นคืออะไรนะคะ แล้วเราต้องเจอมันเยอะมากๆ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่ายังไงก็ต้องเยอะอ่ะสมมติ meta เป็น เอ วา อย่างเงี้ย เอ วา คืออะไรมีออฟคูไดใช่ไหมมีคีแต่ว่าเป็น wave ใหม่ไม่เกี่ยวกับ wave เก่าฮิวกับ wave ก็โยนทิ้งกันเลยไปใส่ฮิวกันคีนะคะอ่ะถัดมาบล็อกถัดมาตอนนี้บล็อกเจ็ด meta คืออะไรอ้อมียุทธเบิกซึ่งไม่มี wave ใหม่นะคะไอ้ไม่ใช่มี wave ไม่มี wave เดิมเป็น wave ใหม่ล้วนๆและ ไม่มีคีด้วยนะคะ ถ้าเขาใส่ตัวของทีดีอาจจะมีคีถ้าเพอร์โซนามาแต่ไม่เล่นกันหรอก ก็คือตอนนี้ก็ใส่ฮิวหมื่นห้าธรรมดาดีที่สุดนะคะอ่ะถ้าเจอดาจีเวลล่ะกัน wave ก็ได้อ่ะแล้วแต่กันคีก็ได้เพราะว่า van มีคีแต่ rear ไม่มีคีนะ rear มี wave ก็ตามนี้แล้วแต่นะคะ อาจจะติดไว้อย่างละหนึ่งใบก็ได้ ถ้าจะให้ดีนะคะแบบเอา safe ถนอมตัวเองที่สุดแล้วก็เขาเรียกว่าไง ให้มันดูดีที่สุดละกันฮิวกันคีกัน wave อย่างกันหนึ่งแล้วก็ธรรมดาสองละกันเนาะอ่ะถ้าเราเจอ deck อะไรเราคิดว่าอ่ะมันเป็นอย่างนี้แหละถ้ามันไม่ได้ใช้โยนการ์ดหมื่นหรือทิ้ง life ไปเลยก็ได้นะคะสำหรับเจ้าตัวของฮิวกันคีกับกัน wave เนาะอ่ะนี่จะเป็น trigger ทั้งหมดของพี่ยานะคะ ตามนี้เลยสิบหกใบเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นคร่าวๆกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา มาเข้าสู่ที่วิธีการเล่นของ deck บัฟซาก้ากันเลยพี่ยาจะไม่เซตมือนะคะ แต่จะเป็นฝั่งเริ่มก่อนสลับกองให้อยู่ในลักษณะการสุ่มนะคะอ่ะแล้วก็จะได้สมจริงมากยิ่งขึ้น เริ่มก่อนจัวห้าใบมาดูกันอ่ะอันนี้เป็นซองคุมเซตนะคะเผื่อใครถามมาฟัง พี่ยาไม่ได้ดีดนะพี่ยาไม่ได้วางเนี่ยอ่ะพี่ยาไม่ได้แอนแล้ววางพี่ยาวางเฉยมันดัง ถ้าวางเนี่ยไม่ดังหรอกอันนี้เฉยๆอาจจะมีบ้าง ถ้าวางเนี่ยอ่ะ อาจจะมีอ่ะแต่ถ้าวางถ้าบางคนชอบดีดเนี่ย ถ้าดีด จะจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงดีดแล้วมาดีกว่า ดูการ์ด หนึ่งสองเปลี่ยนสอง โอเค ดีมาก ดีเลย ดีที่สุดเลย มือแบบนี้ดีมากๆเลย แค่ไม่มีเพอแค่นั้น แต่ว่าดีแล้ว เพอไปหาเอาดาบหน้า stand up vanguard นะคะ เป็นอหิงสา เริ่ม turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งมันไปเลยจ้า ให้มันรออยู่ใน drop นะคะ ทิ้ง หรือจะทิ้ง Trick Moon ก็ได้ เพราะเดี๋ยวมันชุบได้ไง dam ได้แล้วก็ว่าไปทิ้ง trig ดีกว่า ride ค่ะ นโมการ soul blast หนึ่งค่ะ อาวุธค่ะ เอาโล่มาเท่านั้นนะคะ เพราะเรามีดาบ มีหอกแล้วอ่ะโล่มันเลย โล่แห่งเปลวเพลิงผนึกสวะยำปูนะคะ ใครอยากกินยำปู ยำถั่วพูอะไรก็สามารถเสิร์ฟออเดอร์นี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ผ่าน turn นับมาหนึ่ง damage เป็น front trigger น่าจะไม่เข้า เข้า turn จั่ว เป็น over ช่างมัน ทิ้งนี่ค่ะ เพราะเราจะ ride ฟรีนะคะ หยิบมันขึ้นมาจ้าฮาวดิพาทาด้วย skill ของเขา และสามารถ call เจ้าตัวของสับลงไปได้ด้วยนะคะ เพื่อเฮนั่นเองอาตี van เช็ค ไม่มี สับตีนะคะ แล้วก็เสพสับทิ้งได้นะคะ แล้วก็รับมาหนึ่ง dam เป็นดาบ เข้า turn ค่ะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งอะไรดีมือแบบนี้ อุสนียาก่อนละกัน แล้วก็ ride ค่ะ บัฟซาก็ติดตั้งอาวุธนะคะไปเลย อาทิตยานะคะหนึ่ง counter blast จั่วหนึ่งเล่นอาวุธได้หนึ่งรอบ เทค van เมื่อติดอาวุธจะใช้เลยหรือยังไม่ใช้ก็ได้อะใช้ไปเลยก็แล้วกันปึ๊บ charge heal call Trick Moon หงายหนึ่ง damage ลงแถวหลังช่องกลาง จากนั้น skill ของไอ้สับ เห็นการ์ดลง blast หนึ่งโดตามนะจ๊ะ อ่ะเราติดอาวุธอีกรอบหนึ่งแล้วก็ติดเป็นโล่เลยสวยยำพูนะคะ ติดไปต้องจ่ายหนึ่ง counter blast เพื่อเล่นด้วย อืมตามนี้ อ่าเราก็จะใช้สอง damage แบบคุ้มๆกันเลยนะจ๊ะ เทค van สอง soul blast นะคะ retire rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคู่แข่ง อ่ะอาจจะลงเจ้าเบนนี่ไปตีด้วยก็ได้ เพราะเราไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้ แล้วก็มา battle เลยนะ battle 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 ไปเลยนะคะ ตี vanguard ดาบบวกหมื่น Trick Moon boost บวกอีกทั้งหมดสองหมื่นแรงไหม มีคิด้วยเพราะว่าเรา soul blast สอง retire แถวหน้าไป จะเป็นสิบแปดยี่แปดสามแปดสี่สิบแปดสองคีอ่ะสับบวกห้าพันอาวุธสองใบ อาวุธสองใบบวกห้าพันนะจ๊ะปึ๊บขออนุญาตหยิบก่อน Twin drive check critical trigger ถ้าเขาไม่มี พี จี ทุกอย่างอัดที่ vanguard ทุกคนรู้ดี แต่ถ้าโดน พี จี ก็แล้วแต่เราจะกระจายพลังนะคะ อาจจะมานี่ก็ได้ อ่ะ second check critical trigger อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เรา feel feel ยี่ห้าสองขียี่แปดสองขีตามนี้นะจ๊ะ จบ turn อาวุธไม่มีอะไรหายค่ะ อยู่เหมือนเดิมผ่านมาเลย รับ dam ค่ะ พี จี รับ dam ค่ะ บัฟซาก้า ปากาดค่ะอ่าอันนี้เก็บไว้ดีกว่า อ่ะ over ปากาดอัปกาดไปเลยนะคะ อ่ะ เข้า turn เรา อย่าลืมการใช้โล่ด้วย ลืมโล่ไปเลยเจอหนึ่งโอ้ยมีดาบ ทำไงดี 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 ทำไงดีอืมอย่างนี้เหรอ ไม่มีเพอเนาะติดอาวุธก่อนละกัน ปึ๊บ บัตหนึ่ง จั่วหนึ่งค่ะ ปึ๊ม ติดอาวุธดาบแล้วชาร์จหนึ่ง ชาร์จเป็นตัวนี้แล้วก็โดดตัวนี้มาก็ได้ นะคะ โอเค แบบนี้ อ่ะ soul blast สอง retire แถวนั้นเลย ปึ๊บ บวกหนึ่งคีอ่ะ นี่ตีบวกหมื่นแน่นอนไปเลยจ้า บวกอีกสองหมื่นนะคะ เดดบูทอันนี้บวกห้าพันนะคะ อันนี้ต้องตีเนาะ boost ไม่ได้ อันนี้ก็บวกห้าพันทวินได first check second check โอเค ตีค่ะสิบแปดตีค่ะ ยี่สิบสามตามนี้ อ่ะ มาเล่นง่ายบาบอะแล้วก็ปล่อย dam คีพลัง อาจจะมีเสพมีปากาด มีปากาด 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 มี ปากาด อ่ะ พี จี ไม่ทิ้งมือเหลือแค่จบ อ่ะ หมดมือเลย เจออะไรไม่รู้แบบปลาสุดขีด เอาเวนกลับไป รอดมาก็เล่นต่อ แค่นั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูซิเล่นต่อได้ไหมจั่วอะไรจั่วคีจริงๆก็เล่นได้แหละ แต่ไม่มีติดอาวุธเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับบาร์ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเราที่ลงไว้ให้ดูกันนั่นเองนะคะ อุ้ยลืมโชว์ท่าตัวนี้เลย มันแต่เล่นอะไรไม่รู้ อ่ะ สมมุติว่ามันมีให้เล่นแล้วกันเนาะ อ่ะ สมมุติ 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 เดี๋ยวค่อยไป สมมุติอันนี้มีโซ หาอาวุธก่อน อ่า สมมุติเรามีแบบนี้แล้วกัน ตามนี้ อ่ะ ติดตั้งอาวุธหนึ่งใบ จากมือ บัตหนึ่ง จัวหนึ่งค่ะ แล้วก็ชุบหลุมหนึ่งใบ ชุบไปนี้ก็ได้ อาจจะลงนี้ แล้วก็บัตหนึ่ง โดดตัวนี้ตามค่ะ อ้าว หาย อยู่ไหน อ้าว ไอชาบูดะอยู่ไหน เอา เอา เอากลับมาก่อน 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 สมมุติว่ามี อ่ะ สมมุติมีอย่างนี้ โอ้ยแล้วลายๆไปอยู่นี่ไงออกมา อ่ะ สับไปก่อน อ่ะ สมมติกรณีเรามีแบบนี้ใช่ไหม อ่า แล้วก็สามารถเอา retire ตัวเนี้ย มันจะติดอาวุธได้อีกรอบนึง และมันไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สนะ อ่ะ มันก็จะติดอันนี้ เราก็ได้จั่วหนึ่งฟรี ซึ่งในกรณีนี้ถ้าเรายังไม่ได้ใช้เทคชุบใช่ไหม เราก็สามารถ soul charge ชุบได้ เพราะถ้าเรามีอินยาคอจากมือ มันจะทำให้เรามี soul เพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ต้อง persona อะไร มันจะแก้ bug ได้นะคะ เหมือนที่พี่ยาเป็นเมื่อกี้นั่นแหละ ถ้ามันขึ้นเนาะ แต่ในกรณีพี่ยาเล่นมันไม่ขึ้น มันก็เลยไม่มี ก็ตามนี้แล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย